ไอ้เพื่อนเป็นไงบ้างตอนเนี้ย ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะ
ตอนนี้ก็จะไป
ก็ตามใจไปหนีแล้ว โอ้ย
ฮ่าฮ่าพวกแกตายไปซะ
นี่แน่ หนึ่งช็อต เสร็จไปแล้วสอง
มีมือมีมือมึงตายฮ่าฮ่าฮ่า
เอาหมู
กูตายโอ้โห
โอ้ยเจ็บนะเฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวยิงเอง
โอ้โหโอ้
แม่นนะเฮ้ยบึกไปไกลๆเลย
ยกูรู้ไม่ทันไม่บายจ้า
อีก โอ้ยเป็นจรวด เพื่อนโอเค
โอ้โหกูรู้ไม่ทัน
อย่าระวัง โอเคไหมเพื่อน อะไรวะอีกวะเนี่ย
มึงคิดว่ามึงเก่ามากเหรอวะ
อ้า วกูไม่เก่าแล้ว
มึงคิดว่ามึงเก่ามากเหรอวะ
กูเก่าเว้ย
เฮ้ยมึงเก่ามากเหรอมึงโดนไปนี่ไปอะไรวะเนี่ย
กูก็เก่าอยู่แล้ว
มึงอย่าโดนดีมากอะ
นี่ แก ฉันไม่มี
โอ้หวัดดีไอ้โง่นี่นี่นี่โอ้ยโอ้ย
วันยอมหรอก ได้ อย่าคิดนะเฮ้ย
หัวใจมันไม่เต้นนะ
ว่าฉันรู้นะว่าแกมาตรงนี้ ไม่ต้องพูดเลยตอนนี้ฉันได้ขายใหม่แล้วโอ๊ยเจ็บเว้ยเจ้าบ้าเอ้ย
แกตาย แกเป็นที่อะไรอ้า
โอ
แก้ต้องเจอกะลามาตักใส่อ้า
ยแน่ เต็มคาราเบลเลยไหมล่ะ
แสบตาโว้ยนี่อะไรวะเนี่ย
นี่แน่ตบหัวไปซะไอ้เคกระบาเด้ ฮะ อะไรนั่นน่ะ บินก่อนเลยจ้า
โอ้โหโห
เฮ้ยไอ้นี่มาแล้วเนี่ย
นายรู้แล้วสินะว่านั่นคือจีแมนตัวปลอมน่ามาสู้กันเลยดิวะ
กูรู้ละ ส่วนมึงตายอย่างเขียดแน่เหี้ย
แก เนี่ยไอ้บ้าเอ้ยมาสู้กันเลย